พี่โตเตรียมตัวครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปไปหาได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่พี่โตโทษโทษพี่โก้พี่โก้พูดผิดจำผิดไปหมดแล้วตอนนี้มืนมืนมืน
พี่พี่โตนอกรอบได้ไหมพี่มันออกแล้วอ่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับโทษทีนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
พี่พอดีพี่เพิ่งเข้าแล้วทีนี้มันมัวแต่ดาวน์โหลด
อ่ะ ครับ
ไม่แล้วแล้วเบลจะเป็นหลังให้ไหม
ไม่ไม่ได้เปิดออนไลน์นานมันมัวแต่ดาวน์โหลด
อ๋อ
ครับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
อะไร ไม่เห็นเอารถเก่งมาจะทำอะไร
ดุน้องแยะไอ้เชี่ย
ถามว่าจะทำอะไรเฉย
เอาเล่นๆ
เราเว้นช่องไว้ให้เขาออกนะอย่าเพิ่งเข้ามา
ดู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 
ออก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 มาครบยังขาดใครอะขาดพี่เบสเหรอพี่เบส โอเคโอเค
ๆเราพวกพี่เอฟขอตั้งขบวนให้เสร็จ
มีเปิดเพลงด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
จะได้ feel พี่
ได้ feel ได้ feel ขับรถบรรทุก
อันนี้อันนี้เหมือนคนในในชีวิตจริงก็เหมือนกับคนที่เอาตัวปล่อย เอฟ เอ็ม มาพี่
<laughs> อารมณ์นั้นพี่
ปิดชื่อก่อน จะได้สมจริง
แล้วคน แล้วคนก็จะถามว่าใช้ใคร
เขาบอกให้เราออกเลยว่าอุ๊ยเดอะเบสไอ้ส้นตีน
พลาดเลยอ่ะ
ออกเลยนะครับออกเลยนะครับไหลมาเรื่อยๆนะ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆนะ
เขาปิดให้ไหม
ไอ้ที่ทีมเราเยอะกว่าเขาอีกว่ะ
เรามาตั้ง สี่สิบเก้า คน
เบลแล้วเก่งไหม
รวมแนวร่วมเราด้วยนะ
ข้างหน้ามีรถอ่ะมีรถแซงไปพี่เว้นช่องให้ฉันและไทยไทยซิมให้เขาหน่อย
อ่า
ด้านหน้ามีรถแซงไปครับคันสีขาวสแกนเนีย วนแล้วครับ
<laughs> กวนตีนด้วยนะ
เอาวน
เบลมันแซงขึ้นไปไหมเบล
มึงจะเล่นแบบพี่บิ๊บไม่ได้นะ กูด่ามึงได้นะ
เฮ้ยอาจารย์ก็ลูกศิษย์อะอาจารย์
ไหลมานะครับไหลมานะไหลมาเนี่ยถ้ารวมแนวร่วมเราเรามีแปดคันเลยนะเว้ย เจ็ดเก้าคันด้วย
สี่สิบเก้าคัน
พี่ไปชวนเขามาหรือเขามาเองนะ
ผมเป็นตากล้องแล้วผมเป็นตากล้อง
อ่ะกูให้เดา
เขามาเอง
แค่ขบวนนะครับผม
เขามา
ใช่ไหม
เขามาจากช่องผม
พี่ไปชวนเหรอ
มาเออ
อ๋อ
กูบอกแล้ว แนวร่วมก็พี่แกบอกเชิญได้นะชวนได้ชวนเล่นได้นะกูก็ชวนเลยโอ้ยเฮียอะไร
ชวนถึงก็มาปั๊บเลย
เออ เองก็เตรียมกันมา
เขา standby
ชิดซ้ายนะครับ
วะ
หน้าชิดซ้ายนะครับหน้าชิดซ้ายนะครับ โทษโทษแม็กโทษโทษ
ชะลอข้างหลังชะลอครับผม
ด้านหลังชิดซ้ายเลยครับ
พี่พี่โก้ใช้วอลห้องห้านะ
พี่โก้ชิดซ้ายเลยครับพี่
โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อนไม่พ้น
โอเคพี่ตีโค้งโอเคขอโทษ
ไอ้รถปิด
ขวาระวังนะครับ
พูดบอกไม่ทันแล้วข้างหน้าเขาจิ้มเบรกอ่ะ
หัวจมดินเลยอ่ะ
ใครจะจอดก่อน
กูเข้าไปสิ่งในพวกไอ้แม็กเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ผม
จริง
ก็
จอดเนี้ย
แม็กรถไหลแม็ก
มันเบรกมันเบรกมันเบรกแล้วไหลเลยผมตั้งเบรกไว้เลยตั้งเบรกไว้เลยจะจอดทำไมหรอ
จอดรอคนแตก
พี่เบสจอดได้นี่เด็กระวังรถหลังนะ
ไอ้เบลอยู่ไหนไอ้เบล
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่หลังพี่หนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมพี่วัดนี่คือทีมไหนครับ
แนวร่วมสี่สิบเก้าที่ออกอ่ะ
โคตรโหดคือแบบอยู่เลนกลางอยู่ดีๆปาดเข้า
พี่มอสเนี่ย พี่มอส สายโหดคนเนี้ย
แฮนด์อัพแบบพุทธแฮนด์อัพแบบ
นั่นแหละ
พี่
ของจริงคนเนี้ย
พี่ผมเอง
ใจสบาย
พี่ผมเอง
เกือบเบรกไม่อยู่อ่ะคือคือใช้เบรกเบรกนี่ก็ได้ใช้
ครบยังอ่ะ
พี่แซงขึ้นมาเลยก็ได้พี่
เลยลองไป
พี่แซงขึ้นมาเลย พี่โก้แซงขึ้นมาเลยครับโก้ขี่ขึ้นมาเลยเข้าคอนวอยนี่เลย
โอ้โห
แซงได้พี่เขาจอดกันอยู่
คนเยอะอยู่นะสิบเอ็ดเนี่ย
ดูดูเกียร์ห้า
เดี๋ยวถอยหลังไปดิ
เมื่อกี้พี่โก้พูดนึกว่าพี่ท็อปพูด
ตอนนี้อ่ะร้อยสิบอยู่ปะ
มาเขาจอด
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พี่โก้ขึ้นมาแซงมาอยู่หน้าคนชื่อหนึ่งอะหัวรถสีเขาไอสีน้ำเงินน้ำเงิน
อ่ากำลังขึ้นเลย
ออกแล้วพี่ไม่ต้องไม่ต้องเข้าแล้วก็ได้ พี่ตามตามคันไอพ่วงข่าวมาเลยพี่
ตามพวงขาวเลยพี่ยังไม่ต้องเข้าเลย
เจอแล้วกูเจอ
เย้ย
เฮ้ยทิ้งทิ้งของข้าวบนหน่อยนะหนึ่ง
อะไรนะ
ห่างไว้นิดนึงนะขอข้าวบนหน่อย
อ่าได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เรือ
ไม่ทันแล้ว
ด้านหน้ามีรถแซงไปครับระวังรถแซงด้วย
รถเรือรถเรือ
พี่ปอนแล้วไปตีคู่เขาทำไม
กูเข้า
<laughs> เบรกซีเบรกเบรกซีเบรก
อยู่ชะลอมาแล้วชะลอมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเราไปแทรกกลางลำเขาเลย
กูอยู่เนี่ยกูอยู่เลนซ้ายสุดมาตลอด
พี่ซ้ายสุดไปก่อนซ้ายสุดไปก่อนมีคันมีคันกำลังแซงกัน
พี่โก้สูงมากเลยนะ
อันนี้ป่ะที่แซงอันนี้ป่ะ
คันนี้แหละคันนี้แหละไอ้แรงเกิน
พี่โก้
เฮ้ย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 ชนกันเลยเฮ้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 ย อะไรครับเนี่ย
รถเรือแตก แล้วเข้าเจอเขาทำไมล่ะ
ด้านหลังชะลอครับ
อันนี้นับว่าเป็นเหตุอะไร
เหตุสุดวิสัย
แล้วคือใจคอยนะอุ้ยอย่าเบียดดิ
แจ้งศูนย์เห็นวอสี่ศูนย์อยู่ข้างหน้าครับ
ตัวเก่าแซงไปครับระวังด้วย จะบอกว่าหัวต่ำ
วางเข้ามา
ตัวเก่านะ
นิวแซงไปก่อนเลย
เฮ้ยระวังระวังรถโอ้โห
บอกแล้วว่าระวัง บอกแล้วว่าระวัง
อะไร
แม็กขึ้นไปก่อนนะนี่ขออยู่หลังแม็ก
แม็กตามตัวพี่ปอนตามตัวผมได้ปะ
ใช่แม็กแม็กไง
Cu corona în caz, cu corona.
ก็ให้พี่ปอนตามตัวผมไงพี่ไปตามตัวแม็กพี่ก็ชน
ก็เดี๋ยวมันแตกไงกู
ขึ้นมา
Bă, stați în caz, bă.
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
Vă dau ăștia amendă.
ชนกูเหรอ
ไม่ชนเกือบ
มาทีมเรารู้สึกว่ามากันเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ
หายไปก่อนเลยนี่นะ
ไอ้เราพี่โก้ พี่โก้ยังอยู่ดีไหมพี่
ยังอยู่ดีตามเบลอยู่
อ๋อ
โหดเลยตามทุกคนด้วย
พี่ก็ช้าไปนะ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบอกแล้วตามผิดคน
ตามที่หนึ่งดีกว่า
โทษทีครับพี่ ข้างหน้าเขากระตุกอะครับ
<laughs> ตัวข้างหน้าวะตัวข้างหน้าวะไอ้ฉลาด
กระตุกอะไรเบลกูกระตุกอะไร
เดี๋ยวเขาดูลามยกแถวอ่ะ
ก็พี่อยู่กระตุกเมื่อกี้เนี่ย
เออของขึ้นแล้ว
ใครกระตุก พี่ปอนก็กระตุกกูก็อยู่หลังกูไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาดูพี่ปอนลามมานะเขาดูพี่ปอนลามมาผมอ่ะ
ข้างหน้ามีหัวเปล่าแซงขึ้นนะครับผม
เมื่อกี้ไอ้แม็กมันกระตุกกับกูอีก
ไม่พี่นิวว่ากระตุกที่แรกอ่ะ
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวตบเดี๋ยวโบกเลย
ไม่ต้องมาโทษกันผิดก็ผิดไม่ต้องมาโทษกัน
ฮาวจัด
เบลเบา
โอเคครับ
damage เครื่องกูกี่
บอกเบาก็เบาเด้
ทาฟิกเลยพี่
แล้วคือรถเก่งว่ะเดมันเบรกไม่ค่อยอยู่
แล้วมันก็เสือกเอามา
เรื่องขี่ดิแต่จะขี่ไม่ปรึกษาใครเลย มีวอลโว่ตัวใหม่คันสีดำกำลังแซงไปครับ
งั้นผมกินข้าวแล้วปรึกษา
เบลมึง มึงมึงมีหัวปะกูถามจริง มึงมีสมองใช่ปะ
ไม่มี
เบานะเช็ดไม่ได้นะ ห้ามเช็ดนะกูต้องเบรกกระทันหันนะ
อุ้ยห่างไปขอโทษครับห่างไปขอโทษครับ
เอาไว้ก่อน
ผมเกียร์ห้าครับโทษที
ดูข้างหลังด้วยนะเบลนะใครนะ
คือเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะบางทีอะ คือพวกเราเบาอะพวกเขาแม่งหกสิบเอ็ดอะ แทบร้องอะ
เท่าไหร่วะกูซื้ออีกมาพวกเฮฟวี่งั้นหนึ่งจะได้วิ่งด้วยกันได้
ไม่ต้องพี่
เกรงใจเกรงใจ นี่ที่หนึ่งได้ไปของชิ้นเดียวอ่ะยังไม่เท่ากับนี่หนึ่งชิ้นเลย
จอด
งั้นขอแมทสักอีกสองสองอัน
นี่ชิ้นหนึ่งแม่งพันห้า
กูจะกู
ไอ้ที่
เมื่อกี้กูจะหยิบพวงรถไฟไหม
ผมคิดว่าผมจะซื้ออยู่
ที่อยากวิ่ง
ไอ้พวกอันเนี้ย
ระวังนะคุณบอลนิดนึงนะ
ตอนนี้ คลานนะครับ
ทักทายทักทาย
เอาจนได้นะ
ตอนนี้คลานสุดๆไปเลยครับ
โก้ตามทันอยู่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่เห็นปลายขบวนแล้วครับ
เบสขอโทษนะ
เดี๋ยวพี่
แต่ละคนนะไม่ชน
รอไอ้พี่เบสรอดักรอดักบอกบอกบอกพี่โก้ด้วย
ไปเบรกนะเบรกนะหนึ่งเบรกอยู่นะ ระวังนิดนึง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่โก้
นะนะ
ด้านหลังชะลอครับ
ตามตามหัวเดี๋ยวให้พี่โก้ตามหัวขบวนทีมเราก็ได้รถเก่งทีมเราที่ไม่ใช่เบลนะ
เขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนเนี่ย
หลังสุดเลยไม่เห็นหัวแล้ว
คนที่แจ้งเมื่อกี้นี่อยู่โซนไหนของขบวนมันนะพี่
หัวหัว
อ๋อหัวหน้าพี่ใช่ปะ
เจอเป็นแยกเลี้ยวขึ้นมา
ก็ระวังระวังขวาจอดนะขวาจอดคันหนึ่งนะระวังขวาจอด
ใช่แล้ว
ตูดยื่นด้วย
ตูดยื่นไปเดอะเบสป่ะปกติเขาจอดตูดพุ่งตูดพ่วงยื่นไอ้เฮียเดอะเบส
แกอย่าเดี๋ยวไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
จอดจอดยังไงให้ตูดตูดรถยื่นออกมาโอ้ยจอดส้นตีนอย่างนี้จะตายไป
ตอนนี้เห็น
ลงมาด้วยสิอ้าว
เลยมาเลยมาประมาณกิโลแล้ว
โอ้
mark map ด่วน
หรือจะเลี้ยวพี่ก็เลี้ยวเนาะพี่นิวเนาะ
มันจอดมันจอดพังมันจอดพัง
ไอเวล ไอเวล
เอ้า
ไม่ตอบกู
มึงไม่น่าตามไม่นิวมาเลยแม็กมึงทะโหล
เอาไม่จอดปั๊มเหรอ
ไม่ได้จอด
เอาไอ้เหี้ย
พี่ท็อประวังซ้ายมือพี่ขวามือ
ผมเห็นมันจะเลี้ยวก็เลี้ยวผมก็เลยเลี้ยวตามไปโอ้ยความความความ
โอ้ยพี่ท็อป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 
เฮ้ยแตก
พี่ท็อป
เออขอถามหน่อยขอถามหน่อยไปเมือง
เรียบร้อย
ไปเมืองลิงค์หรืออะไรอ่ะ
พี่ถามว่าอะไรนะครับ
เมืองกลางนี่วะเมืองคีดอะไรวะ
จะทับพี่กับเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยสายสายเป็นงูเลยพี่ท็อป
เอ็น
ตลกไว้สัตว์
อะไร
เอ็นมาจะมา
เจอแต่เขาแบบขดให้เป็นงูเลยวะ
พี่โกหายไปแล้วจบเลยหายจากวงผมบอกพี่แล้วผมเตือนพี่แล้วว่าอย่าเอาพวกนั้นมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันมันน่าจะไปคนละ
เหรอพี่โก้ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่หนึ่งแรกพี่หนึ่งจะ แหลกจริงๆแล้วกูเชื่อแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แหลก
ไหนเห็นไหม
เออ
แหลก
เจอทางเป็นโค้งเป็นงู
วิ่งฟันป่าก็ได้แล้ว
เรียบร้อย
มันน่าจะเป็นเขาแล้วพี่
แล้วก็น้ำมันจะหมดอีกจะเลอะแล้ว
แล้วพี่ไม่เติมอ่ะ
กูเติมเต็มถังแล้วนะครับ
รถเก่งรถเก่งมาแล้วรถเก่งแล้ว
Fuel Simulator แน่เลย
เออพี่น่าจะ fuel real realistic
เหลือพลาสติก
นี่ก็ realistic นะ แต่เนี่ยเหลือขีดเดียวเนี่ย
รถเก่งรถเก่งรถเก่ง
เหลืออยู่หกสิบแปดลิตรเนี่ยจะให้ทำยังไง
โอ้ยพอพี่ได้สองสามร้อยโลอ่ะหกสิบแปดลิตรอะผมเหลือเท่าพี่อ่ะ
กูขับรถโหดไปแม็กกูขับรถโหดไป
อ่ะ
กูขับรถโหดไป
โหดโหดครับโหดครับพี่ครับ
หวังแล้วของจริง
ของจริงเป็นงี้วะเนี่ย
จริงต้องหนึ่งถังมันต้องได้สองพันโลดิจริงๆอ่ะ <laughs> หยอกหยอก
ผมนี่อยาก
ถึงนะพี่
เอ้ยถ้าอยากวิ่งไกลๆนี่แนะนำเลยนะให้เอาตัวลูกอ่ะเป็นถังน้ำ
ถ่ายเท
ต่อตรง
ไม่เข้าเลยแล้วพี่ปอนแล้วผมจะรู้ไหมพี่จะเข้าเมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็มาปาดผมอีก เงียบกริบเลยอ่ะ
เอา
สี่สิบเก้า
วัวคัน
ไป
ตุมตุมปะจาเล่ตุมตุมปะจาเล่ตุมตุมปะจาเล่
เฮ้ยหนึ่งแรก
เปิดเพลงไล่ตบยุงให้ฟังเลย
อะไรอยู่คนละเลนแล้วนะบอกว่าวิ่งผ่านป่า
จัดไปกราบ
อยากพามาขึ้นเขาลงเขาอ่ะไม่เหมือนเปิดเปิดแมปใหม่
แล้วดูวิ่งครบทุกเลนเลยนะ
เรียบร้อยแตกว่าแตกไหม
อุ้ยต้องแตกแล้วเนี่ย
บางทีเจ้าวันเนี่ยต้องแตกแล้วนะ
ข้างหน้า
ว่าแตก
ข้างหน้า
ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ผมอะไอ้ที่โชโทษทีว่ะเราสองคนมันมืออาชีพ
จัดการแล้วหนึ่งชนมากให้ร่วงเลย
ผมไม่ชนครับ ผมมีจรรยาบรรณพอ
เว้นเว้นที่รถเก๋ง
ดีดีทำดี
เว้นที่รถเก๋ง
เอาพ่วงเบียด
พี่ผมล้อเล่นพี่พี่บอลผมล้อเล่น ผมเดี๋ยวผมส่งให้พี่ผมเข้าใจพี่ ผมรู้ว่าผมจะได้อะไรจากพี่ผม
ตบให้ได้นะ
ได้
เดี๋ยว
ตบให้ได้ ตบให้ได้เดี๋ยวซื้อ ดี แอล ซี ให้เลย
พี่สุรชาติ
แต่เป็นแค่ตอน <laughs> เอาแค่ตอนนี้นะ เอาแค่ตอนนี้เท่านั้นนะ
ให้ให้รถเก๋งขึ้นมาดิรถเก๋งเหงาแล้วนะรถเก๋งเหงาแล้ว
จะใช้ยังไงเนี่ยพี่
เดี๋ยวมันก็ได้ใช้แล้วคันหน้ากูกระตุกเป็นเต่าเลยนะ
เบอร์รถเก่งไม่แพงเหรอ
ร้อยสิบไม่ไหลสัตว์
คุณตบให้ผมติดให้ได้อะให้ผมคว่ำหรืออะไรก็ได้อะให้ผมขับต่อไปได้ เดี๋ยวซื้อ ดี แอล ซี ให้เลย
ใช่เหรอ
แต่ต้องคว่ำเท่านั้นนะ ต้องคว่ำเท่านั้นนะ มุดดินหรือแบบอะไรก็ได้ที่แบบห้าม อะไรก็ได้ที่แบบไปไม่ได้เลยอะขยับ เดี๋ยวซื้อ ดี แอล ซี ให้เลย
ข้างหลังชะลอนะ
แรกอะไปหนึ่งแรกอะ
ใครพูดนะเมื่อกี้ใครพูดนะ
ข้างหลังชะลออย่า
ได้ยินเสียงเหรอ
ติด
แบบปั๊มนะครับแบบปั๊มนะครับแบบปั๊มนะครับ
พี่โก้ได้ยินเสียงเหรอฮัลโหลพี่โก้พี่โก้ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
ไม่ได้ยินกูเลยเหรอ
ได้ยินพี่ได้ยินพี่อุ้ยพี่จะตัดพอนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตัดพอนะพี่
เมื่อกี้ใครพูดว่าให้ให้รถขยับไม่ได้แล้วจะซื้อเดียวสีหมดนะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยพวก
แหมทีนี้ได้ยิน
เอง
อืม
สี่พันแปดเอง
ได้หมดอ่ะไม่เอาพี่
อ่า
พี่พี่โก้อยู่หมายเลขอะไรถนน
ตอน
ผมอยากโดนตบอ่ะแต่ถ้าตบคืนอย่ารีอย่าอย่ารีผมนะ
ใช่ เอหนึ่งป่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่เป็นหมายเลขเอว่ะ
อยู่ไหนอะ
เป็น
เขาจะไปให้ทันเลยนะ
เหี้ยอะไรวะแม่งมองไม่เห็นแป๊บนึง
ก็
หมายเลขหก
ขอโทษ ขอโทษ
วิ่งอ้อมเลยง่ายๆคือวิ่งอ้อมเลย เลยกิโล
ขอโทษ ขอโทษ
ไอแม็กไอแม็ก
อืม
มึงออกไว้ยังไง
ยัง
หรือยัง
ยังอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาเวลาไหนมาเล่นโทรศัพท์เนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
มึงเอาเวลาไหนมาเล่นโทรศัพท์
น้ำมันจะหมดแล้ว
นี่นี่
น้ำมันจะหมดแล้ว
อ๋อพี่อยู่ข้างหน้าผมถ้าอยู่เอเก้า
มึงก็เก่งเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำมันหมดแล้ว
กูน่าตื่น
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
เออเดี๋ยวขอจัดที่สำหรับพวกไอ้คนไม่มีพ่วงได้ไหม
คนไม่มีพวก
มันมันดูแล้วมันคนมีพ่วงมัน
หนึ่งหนึ่งสลับกัน สลับจุดสลับจุด
คนไม่มีพ่วงมาเป็นเด็กแบบเขาใส่ชุดฟ้าใส่ชุดแล้วใส่ชุดลูกเสือมาเป็นไง อุ้ย
เป็นคำสัญญาว่าจะไม่ไป
อันนี้ทีมเราหมดเลยป่ะครับเนี่ย
ทีมรับหมดเลย